พี่ออครับ กล่องที่พี่ออถืออยู่มันมีอะไรด้านในอะครับ ถามได้ทุกจังหวะมากเลยน้องชาย สิ่งที่พี่ใส่อยู่ด้านในนี่ก็คือเรมอนช็อปร้านบริการรับเติม Robux แถมยังมีบริการกด game pass rate หกไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมาย เฮ้ย ไม่จริงนะ ร้านดีๆอย่างนี้ พี่เอาไปแอบไว้ไหนตั้งนานโอ้ พระเจ้าช่วยเลมอนช็อป ความเดิมตอนที่แล้วนะครับท่านผู้ชมพี่ก็ได้ไปฟาร์มผลแมมมอสแล้วก็ผลทีเล็กนะครับให้ถึง หกร้อย mastery นะครับว่าผลไหนมันดีกว่ากันนะครับแล้วพี่ก็ได้ไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับที่น้องเขาคอมเมนต์มาว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ซื้อผลคิสึเนะครับผมว่ามันดีกว่านะครับโอเคครับงั้นคลิปนี้นะครับเราไปซื้อผลคิสึเนะแล้วก็เอามาฟาร์มให้ถึง หกร้อย mastery แล้วเรามาดูกันนะครับว่าผลคิสึเนะที่เขาบอกว่าดีเนี่ยมันจะดีสมชื่อไหมไปดูกันเลยครับ let's go อ่าท่านผู้ชมเริ่มต้นมานะครับพี่ก็ไม่รีรอไม่รอรีนะครับพี่ก็ทำการไปเช็คผลปีศาจในคลังเลยนะครับว่าพี่ได้ซื้อผลคิสึเนะไปหรือยังนะครับ แต่มันก็แน่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าพี่ยังไม่เคยเล่นผลคิสึเนะเลยมันก็ต้องไม่มีอยู่แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับพี่ก็เลยได้ทำการติดต่อร้านเลมอนช็อปเข้าไปนะครับเพื่อที่จะซื้อผลคิสึเนะนะครับผมหลังจากที่พี่รออยู่สักพักนะครับก็ไม่ได้นานอะไรมากนะครับผลก็ได้เข้าตัวพี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ซึ่งพี่บอกได้เลยนะครับว่าร้านเขาเนี่ยการันตีเรื่องบริการดีมากๆเลยครับผมก็เหมือนกับเด็กที่เห่อของใหม่นะครับท่านผู้ชมพอพี่ได้ผลมาพี่ก็ขอเอามาลองทดสอบเล็กๆน้อยๆดูละกันนะครับหลังจากที่พี่ฟาร์มไปจนพี่หนำใจแล้วนะครับท่านผู้ชมมันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องฟาร์มแบบจริงจังกันเสียทีนะครับพี่ก็เลยมุ่งหน้าสู่โลกสองเลยท่านผู้ชมแต่ก่อนที่เราจะไปถึงโลกสามเนี่ยท่านผู้ชมพี่ขอแวะสุ่มผลเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยละกันนิดนึงอืมดูจากผลที่เราสุ่มได้ในวันนี้ดูเหมือนว่าวันนี้พี่จะดวงไม่ค่อยดีหน่อยละกันท่านผู้ชมได้ผลเกลือเชียวดูเหมือนว่าเราจะแวะเล่นหลายที่เกินนะครับท่านผู้ชมงั้นเราไปโลกสามกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่พี่มาถึงโลกสามนะครับท่านผู้ชมก็อย่ารอช้านะครับเราก็ทำการซื้อเรือเพื่อออกเดินทางมุ่งหน้าสู่เกาะไอศครีมที่เราจะไปฟาร์ม mastery ผลกันเลยนะครับหลังจากที่มาถึงเกาะไอศครีมนะครับท่านผู้ชมพี่ก็ขอแวะดูบอสหน่อยละกันเผื่อจะมีบอสมิกมัมเกิดให้เราฟาร์ม mastery สักหน่อยนะครับแต่ดูเหมือนว่าวันนี้โชคชะตาจะไม่เป็นใจนะครับท่านผู้ชมไม่มีบอสเกิดนะครับโอ้โหดวงไม่ดีตั้งแต่สุ่มผลแล้วนะครับ บอสไม่มีก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมพี่ก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปฟาร์มมอนธรรมดาก็ได้นะครับท่านผู้ชม อืมถ้าบอสมันจะไม่เกิดขนาดนี้นะ หลังจากพี่เริ่มฟาร์มนะครับพี่ก็รู้สึกแปลกๆหน่อยๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพี่ยังไม่ชินกับแอนิเมชันการตีของผลคิสึเนะนะครับมันรู้สึกมันตีแปลกๆอะท่านผู้ชมยังไงก็ไม่รู้พี่ไม่เข้าใจเลยท่านผู้ชมมันรู้สึกแปลกๆจริงๆนะฟาร์มไปฟาร์มมานะครับท่านผู้ชมพี่ก็เริ่มจับจุดได้แล้วนะครับทีนี้ก็ฟาร์มสบายขึ้นกันเยอะเลยนะครับพี่ใช้เวลาฟาร์มอยู่เกาะไอศครีมมาสักพักหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเผลอแป๊บๆก็จะถึงสองร้อย mastery แล้วครับโอ้โหอย่างไวอะ ซึ่งวิธีการฟาร์มของพี่นะครับก็คือพี่จะลากมอนมาทีละตัวแล้วก็ใช้ passive ของผลคิสึเนะเนี่ยที่ว่าเวลาข่วนแล้วมอนมันจะมารวมตัวกันนะครับแล้วก็กด skill ทีเดียวนี่ครับก็คือการฟาร์มที่มันจะง่ายขึ้นเยอะเลยท่านผู้ชมหลังจากที่พี่ฟาร์มไปสักพักหนึ่งนะครับพี่ก็รู้สึกว่ามอนมันน้อยเกินนะครับมันไม่ทันใจนะครับท่านผู้ชมพี่ก็ได้ทำการย้ายเกาะนะครับไปฟาร์มที่เกาะโคโค่นะครับก็คือมอนตรงนั้นเนี่ยมันจะเยอะกว่ามากๆเลยท่านผู้ชมพอมอนมันเยอะเนี่ยเราก็จะได้ mastery เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับแล้วมันจะทำให้การฟาร์ม mastery ของเราเนี่ยไวขึ้นด้วยนะครับท่านผู้ชมอืมอย่างนี้เลยซึ่งเวลาที่พี่ฟาร์มเนี่ยพี่ก็จะทำการฟาร์มทั้งสองฝั่งนะครับก็คือฟาร์มฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วก็มาฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งนะครับอย่างนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะซึ่งหลังจากที่พี่ใช้ผลคิสึเนะมาสักพักเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าผลเนี่ยแม่งฟาร์มโคตรง่ายเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือผลคิสึเนะเนี่ยมันมี passive เวลาเราข่วนโดนมอนนะครับก็คือมอนจะโดนดึงเข้าหากันนะครับแล้วเราสามารถใช้ skill ใส่มันแบบพร้อมกันได้ท่านผู้ชมก็คือว่าแบบโคตรดีครับพี่ก็ได้นั่งฟาร์มมาเรื่อยๆเพลินๆนะครับท่านผู้ชมเผลอแป๊บๆตอนนี้จะครบสามร้อย mastery แล้วนะครับเราจะได้ skill แปลงร่างของผลคิสึเนะมาให้ทุกๆคนชมแล้วนะครับโอ้โหไวมากท่านผู้ชมนี่จะเป็นครั้งแรกที่พี่ได้เห็นผลคิสึเนะแปลงร่าง คิสึเนะหาย อุ้ยเน็ตไปโหลดอุ้ยนั่นไงมาแล้วโอ้โหท่านผู้ชมอย่างสวยนะครับโอ้โหอย่างสวย ผลคิสึเนะสมกับราคา ตีมอนโชว์ตีมอนโชว์พอครบสามร้อย mastery เสร็จแล้วนะครับพี่ก็รู้สึกเบื่อเกาะโคโค่แล้วนะครับท่านผู้ชมพี่ขอย้ายเกาะฟาร์มหน่อยละกันพี่จะไปฟาร์มเกาะสุดท้ายเลยนะครับโอเคไปกันเลยท่านผู้ชมหลังจากที่พี่นั่งกินลมชมวิวมาสักพักเราก็มาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมเกาะสุดท้ายที่เราจะมาฟาร์มให้ครบหกร้อย mastery เพื่อที่จะไปล่าค่าหัวกันนะครับโอเคไปลุยกันเลยท่านผู้ชมซึ่งเกาะนี้นะครับมันจะมีมอนอยู่สองฝั่งนะครับพี่จะเลือกฟาร์มมอนที่มีเลเวลสูงกว่านะครับก็คือฝั่งซ้ายนะครับเพื่อที่จะได้ mastery ที่เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ไวที่สุดด้วยนะครับโอเคฟาร์มเลยท่านผู้ชมซึ่งการฟาร์มเกาะนี้มันก็ไม่ได้ยากเลยท่านผู้ชมเพียงแค่เราลากมอนจากด้านบนเนี่ยลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ตีเลยครับท่านผู้ชมมอนมันก็จะไม่กระเด็นไปไหนนะครับก็คือแบบง่ายสุดๆแล้ววิธีเนี้ยหลังจากที่พี่ฟาร์มไปสักพักหนึ่งนะครับพี่ก็เพิ่งคิดได้นะครับว่าเวลาที่พี่ฟาร์มมาเนี่ยบอสน่าจะเกิดแล้วนะครับพี่ก็เลยมุ่งหน้าไปหาบอสเลยนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะได้ mastery ไวขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่พี่เดินทางมาสักพักหนึ่งนะครับพี่ก็มาถึงบอสตัวแรกนะครับก็คือบอสไคโดไม่รอช้านะครับพี่ก็เปิดใส่ก่อนเลยท่านผู้ชมมี skill ไหนพี่ก็ใส่ไปให้หมดอย่าให้มันได้อยู่นะครับแต่ดูเหมือนว่าบอสไคโดเนี่ยจะทนพลังของผลปีศาจพี่ไม่ไหวนะครับท่านผู้ชมถึงกับแตกเลยนะครับซึ่งเราได้ mastery มาเยอะมากท่านผู้ชมตั้งสาม mastery เนี่ยหลังจากนั้นนะครับพี่ก็ได้ทำการเดินทางไปหาบอสบิ๊กมัมที่เกาะเค้กแลนด์กันต่อเลยท่านผู้ชมซึ่งพี่ก็ใช้เวลาเดินทางกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับได้แต่ภาวนาในใจนะครับขอให้บอสบิ๊กมัมเกิดเถอะถ้าบอสบิ๊กมัมไม่เกิดนี่พี่เดินทางมาเสียเที่ยวมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ยังดีที่เหมือนพระเจ้ายังเข้าข้างเรานะครับท่านผู้ชมพอพี่เห็นอย่างนั้นพี่ก็ไม่รอช้านะครับท่านผู้ชมก็เปิดบอสบิ๊กมัมทุก skill ที่เรามีอยู่เลยนะครับไม่ว่าจะหมัดจะมวยจะคุยอะไรก็ลงไปให้หมดท่านผู้ชมโดนโดนไปซะป้าบิ๊กมัม แต่ดูเหมือนว่าร่างกายใหญ่ๆของป้าเนี่ยจะรับพลังของเราไม่ไหวถึงกับแตกเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนะครับพี่ก็ได้ทำการกลับมาที่เกาะเดิมเพื่อจะฟาร์ม mastery ถึงหกร้อย mastery ให้ไวๆเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันนานมากแล้วก็เหมือนกับดั่งสุภาษิตที่เขาได้กล่าวไว้นะครับก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนเนี่ยความสำเร็จอยู่ที่นั่นในตอนนี้นะครับพี่ก็ได้ฟาร์มถึงหกร้อย mastery เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม พอพี่ฟาร์มถึงครบหกร้อย mastery แล้วนะครับท่านผู้ชมพี่ก็ไม่รอช้า warp กลับโลกที่สองนะครับเพื่อไปล่าค่าหัวเลยละกันท่านผู้ชมไหนมาดูหน่อยซิท่านผู้ชมว่าใครเนี่ยที่จะเป็นเครื่องสังเวยให้กับผลคิสึเนะของเราเนี่ยโอเคท่านผู้ชมเหมือนพี่จะเจอเป้าหมายของเราเป้าหมายแรกและยืนนี่อย่างงี้ก็โดนพี่ใส่เดี่ยวเลยเจ้าน้องอืมเป็นไงล่ะได้ค่าหัวฟรีๆ <laughs> ก็เรียกว่าหมาแอบลักขโมยอย่างเงี้ยอุ้ยท่านผู้ชมเหมือน <laughs> เหมือนเหมือนว่าเขาจะตามมาล้างแค้นเราท่านผู้ชม อืมโดนโดนอุ้ยเปิดเคนซะด้วยนี่นี่ spam spam รัวๆโอ้โหอย่างผิวอะท่านผู้ชมเขาใช้เป็นผลน้ำแข็งนะครับท่านผู้ชมเหมือนพี่จะโดนจับเดี๋ยวโอ้โหโดนช็อตชิบหายแล้วสวนเลยละการจังหวะนี้อืมเอานี่ไปแดกด้วยอืมอืมอืมสวนทีโอ้โหสวนทีเกือบตายท่านผู้ชมนี่ยิงยิงลูกไฟอัดไปหนึ่งทีไหนอยู่ไหนท่านผู้ชมนั่นไงนั่นไงเห็นแวบๆหนีท่านผู้ชมเขาหนีแล้วหนีอย่างไวเลยท่านผู้ชมหืมจะหนีไปไหนไอ้ชายเกือบแตกอืมขย้ำหัวไปหนึ่งทีโอ้โหวิ่งอย่างไวโปปะเนี่ย เฮ้ยผลปีศาจจะวิ่งไวเกินผลอะไรวะน่ะโอ้โหท่านผู้ชมพี่ขอยอมละกันโอ้โหหนีอย่างไวหืมเข้า safe zone ซะด้วยเนี่ยยืนแอคซะด้วยอ่ะท่านผู้ชมพี่ขอย้ายมาล่าค่าหัวโลกสองละกันเจอคนนัวเนียกันอย่างนี้ไหนหาดูดิมีตัวไหนให้แจมได้บ้างท่านผู้ชมเลือดน้อยๆยังไงจะตายท่านผู้ชมอืมโดนไปโอเคได้มาหนึ่งตัวท่านผู้ชมโอ้โห โคตรนัวอืมปา skill ได้ปาไปอืมโอ้ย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  skill ไหนได้ skill ไปรัวๆเลยท่านผู้ชมสแปมรัวๆแหละจังหวะนี้โอ้โหมีทั้งพระโอ้โห skill อะไรบ้างวะเนี่ย สแปมสแปมรัวๆหนีไปไหน โอ้พอจะตายแล้วหนีกัน โดนโดนจังหวะนี้แหละไม่รอดไม่รอด ไม่รอดอุ้ยเขาหายตัวไปไหนอุ้ยท่านผู้ชมใครเนี่ยใครมาแจมวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแตกจะแตกอุ้ย อุ้ยใครวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหค่าหัวกี่ เอ็ม ละสิบ เอ็ม พระเจ้าช่วยโอ้โห จะเอาเหรอสิบ เอ็ม อืมอืมส่วนทีก็จะแตกเหมือนกันผลคิสึเนะนะเว้ยโอ้โห โดนดอกเดียวแตกเลยท่านผู้ชมอย่างแรงอะ โอเคครับท่านผู้ชมจังหวะนี้เหมือนมีคนจะเอาโอ้โหผลโมจิวิ่งไปใส่ของเขาอีกอุ้ยโอ้โห skill ดึงนี่นี่นี่พ่นไฟสวนไปท่านผู้ชมไหนมองไม่เห็นอยู่ไหนนั่นไงเจอแล้วนี่พ่นไฟดัก โอ้โหขวนขวนก็ไม่โดนไม่โดนเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าช็อตนี้ลืมเปิดลืมเปิดฮาคิก็ว่าอยู่ตีไม่โดนทุกดอกอืม skill โดนเปล่าเนี่ยไกลๆนี่โดนหืมพ่นไฟอืมอืม skill C ก็ไม่โดน นี่ยิงไฟไปท่านผู้ชมอุ้ยเขาเปิดเผ่า วี สี่ ด้วยท่านผู้ชมอยู่ห่างไว้อยู่ห่างอืมอืมรถไถนาแท็กเตอร์หรือไงอืม โอ้โหจะแตกจะแตก โอ้เข้าใกล้ทีหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืดตามัวนี่พ่นไฟไปอือโดนอีกอืมแตกไปซะพ่อหนุ่ม อย่ามาแหย่มกับพี่ เหมือนเขาจะไม่เข็ดว่ะท่านผู้ชม เอายังไงกันดีหืมไม่เข็ดหรอไอ้ชายโดนไปอีกซะไม่โดน ไหนไหนครั้งนี้พี่เปิดฮาคิแล้วนะน้องชายนี่โดนทุกดอกบอกเลยจุกจุกไม่เข้าใกล้ให้หลงกดอู้จะแตกจะแตก จะแตกท่านผู้ชมจังหวะนี้จะแตกก็พ่นไฟดักไปหนึ่งทีพ่นไฟดักไปหนึ่งทีไหนอยู่ไหนแล้วกิ้งไปไหนแล้วยิงว่าวอืมไม่โดนอีกพระเจ้าช่วยกูทำอะไรกูวะเนี่ยแปลงร่างเลยละกันเนี่ยโดนเต็มเต็มเนี่ยแม่นแม่นอืมเอาอะไรพ่อหนุ่มอุ้ยโดนจับโดนจับอืมเอาไงพ่อหนุ่มสวนทุกดอกสวนทุกดอกอืมสแปม เอ็ม หนึ่ง ต่ออืมโดนจับนี่ฟาดฟันฟาดฟันอืมแป๊บแป๊บครึ่งหลอดหนีไปไหนอืมหนีไปไหนพ่อหนุ่มโดนอืมจะหนีไปไหนมานี่มานี่มาให้พี่จับซะดีๆโดนโดนซะอืมหลบเก่งอืมหลบเก่งก็สแปมเก่งเหมือนกันแหละอืมขวดหน้าขวดหน้าไหนไหนอยู่ไหนจะตายอืม โดนไปซะอีกคิวดึงอืมอย่ามาแหย่มจิ้งจอกไฟที่รู้สึกเหมือนว่าโลกสามเมื่อกี้นะครับจะไม่มีใครให้พี่ล่าค่าหัวแล้วนะครับพี่ก็เลยได้กลับมาโลกสองนะครับอันนี้พี่กำลังขอเก็บ stack หน่อยแป๊บหนึ่งนะครับก็คือผลคิสึเนะเนี่ยถ้าไม่มี stack เนี่ยมันจะ skill โดนยากมากนะครับแต่เวลาแปลงร่างแล้วเนี่ย skill เนี่ยจะใหญ่ขึ้นมากเลยท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าจังหวะนี้นะครับจะมีคนออกมาไล่ล่าค่าหัวกันท่านผู้ชมพี่ก็ขอแจมหน่อยละกันไหนไหนอยู่ไหนนั่นไงเจอและเป้าหมายหนึ่งก็คือผลแมกมาแมกมา วี เอส นี่กูยิงลูกไฟไปอืมยิงพลังหมัดไปนี่โดนเลื่อยโดนเลื่อยแปลงร่างเลยละกันอืมโดนไปหนึ่งคิวมานี่ไอ้น้องชายต่อไปเป็นทีเองไอ้ผลน้ำแข็งอืมขวนยิงไฟยิงไฟอุ้ยอุ้ยโดนน้ำแข็งน้ำแข็งแล้วยังไงโดนไฟลวกอืมขวนขวนอุ้ยอุ้ยดาบโอเด้งท่านผู้ชมโคตรแรงอุ้ยดาบโอเด้งโคตรแรงพี่ต้องไปหามาใช้แล้วท่านผู้ชมอืมอืมโอเด้งเหรอโอเด้งก็โดนนี่จิ้งจอกไปสองคิวอุ้ย มาอีกคนมาอีกคนไหนมาเรียงเรียงเลยท่านผู้ชมเอาพี่ลงยากหน่อยไม่เจ็บไม่คันไม่เจ็บไม่คันโดนยิงลูกไฟขวนขวนขวนติดติดอย่างนี้ก็แตกอืม ไหนใครมันจะมาอีก บอกแล้วผลจิ้งจอกมันลงยากหน่อยอุ้ยเหมือนเหมือนเหมือนท่านผู้ชมพี่เห็นแล้วพี่เห็นอีกคนแล้วพี่เห็นอีกคนเดี๋ยวพี่ขอไล่แป๊บนึงไหนเมื่อกี้แมมมอสอุ้ยแมมมอสท่านผู้ชมไหนมานี่ดิมานี่ดิน้องช้างน้องช้างน้องช้างหรือไงอืมอืมฟันฟันอืมนั่นไงโดนแล้วโดนแล้วอืมเปิด พี พี หรอไหนน้องช้างไปไหนอืมยิงยิงกดน้ำดีอย่างเดียวเลยจะไปไหนน้องช้างอืมกูก็ขวนอะไรเนี่ยไม่โดนสักทีอืมอืมอืมโอ้โหวืด ขวนวืดอืมเล็งแม่นแม่นอืม headshot อืม เหมือนเหมือนว่าผลแม็กมาจะไม่จบว่ะท่านผู้ชมเหมือนเขาจะไม่จบกับเราคนเนี้ยอืมอืมเขาไปไหนเขาไปไหนก็โดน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 ยังไม่เปิด พี พี นึกว่าจะเอาโอ้เปิดอยู่นี่ว่าเปิดอยู่ก็แตกไปสิอืมจะเอากับพี่หรือไงอืมสามทับสาม อุ้ยจังหวะนี้ท่านผู้ชมพี่เจอผลอืมผลผลอะไรวะเดี๋ยวผลน้ำแข็ง ไหนไหนไปไหนแล้วพ่อหนุ่มมานี่มานี่โดนยิงสอยล่วงมานี่ซะอืมผลน้ำแข็งอุ้ยอุ้ยติดติดติดอืมติดไม่เป็นไรขวนสวนได้อืมแตกไปตัวอืมสามคนก็เอาพี่ไม่ลงอ่ะน้องชายเป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้พี่ทำคลิปแบบนี้ออกมาต่อๆไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับไปแล้วท่านผู้ชมบุยบุย